สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนกอิลุมนะครับ ของทางค่ายให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อพี่ๆน้องๆนะครับ สนใจแบบไหนสอบถามดูก่อนได้นะครับ มีลายด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ลายเป็นการเขียนมาเองนะครับ นี่ครับ ใช้ได้นานนะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ ขาก็แข็งแรงนะครับ ทำมาจากยางนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจสอบถามดูก่อนได้นะครับ อาจจะมืดๆไปนิดนึงวันนี้นะครับ แสงไม่ค่อยมีครับผม อิลุมยางนะครับ ตัวต่อนะครับ คืนดักนกดักไก่นะครับผม สนใจแบบไหนสอบถามดูก่อนได้นะครับ แนะนำได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนนะครับ โทรมาเข้ามาสอบถามดูก่อนได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ